สวัสดีครับผม วันนี้ก็มีสินค้ามา แกะกล่องกันอีกแล้วนะครับผม เราจะมาแกะกันดูครับว่า หน้าตามันประมาณไหนนะครับ ครับผม โอ้โห แพ็คมาดีมากเลยนะครับร้านนี้ยอมรับเลยฮะแพ็คมาแน่นหนามาก ตัวนี้ครับได้ไปแล้วหน้าตามันกล่องมัน ก็คือกล้องของ Sony นะครับผม มาดูข้างในกันนะครับ ในกล่องที่ได้มาอันนี้เป็นมือสองนะครับที่ซื้อมา ก็จะมีใบคู่มือ ซึ่ง เราก็ไม่เคยได้อ่านกันอยู่แล้วนะครับผม ก็มีตัว สิ่งสำคัญมีอะไรแถมมามั่งไหม เดิมๆมีอะไรมั่งนะครับ อันนี้ ผมมีการแพ็ค ยัดตัวนี้มาให้อีกรอบนึง ตัวนี้คืออะไรมาดูตัวนี้ก่อนนะครับ ทุกวันนี้เขาจะใช้กระดาษรักโลกกันแล้วนะ ตัวนี้คืออะไรอ๋อ โอ้โห ตัวขนฟูนี่เอง นะครับวินชิล ตัวปิดกันเสียงลมเนาะ ออกมาอันนี้น่าจะเป็นสายล่ะ นะครับ สายชาร์จ Type C นะครับตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว แต่ว่าแบตเตอรี่ก็น่าจะอยู่ในกล้อง นะครับผม ดูก่อนมีซ่อนไหมโอเคงั้นเรากล่องหลบไปก่อน พวกนี้เอาออกก่อนเอาหลบเลยนะครับไม่ได้ใช้แน่นอน กล่องคงได้ทิ้งแน่นอนครับไม่เคยเก็บกล่องไว้เลยนะผมทิ้งอย่างเดียวเลยนะฮะ รกบ้านมาก มาดูตัวพระเอกกันดีกว่านะครับ สภาพเป็นไงนะครับของมือสองสวยไหม โอ้ สวยงามใช้ได้นะฮะเดี๋ยว นี่ครับผม สภาพ ของมือสอง นะครับสวยกิ๊บกิ๊บดูแล้ว ไม่มีรอยอะไรเลยนะครับโอ้โหแบบ เหมือนใหม่เลย คือไม่มีร่องรอยเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นฝาปิดหน้าเลนส์ นี่ครับผม สวยงามนะครับ ออกไปก่อน ตัว body ยังสวยใส ขอดูจอหน่อยนะ รุ่นนี้เวลาเปิดจอมามันก็จะทำงานเลยนะครับ ก็โอเคเล็ก นะครับเล็กเบาดี มันบอกว่าขึ้นนกไม่มีการ์ดเนาะ ถ้าปิดอย่างนี้มันก็จะปิดการทำงานเลยนะครับ โอเคขอดูสภาพหน่อยนะสวยอันนี้มือสองนะครับผม ได้มาราคาไม่แพงด้วย ครับผม เราจะมาดูตัวกล้องกันนะครับ ก็ สภาพที่ได้มานี่ ถือว่าใหม่มากครับผมใหม่กิ๊กเลยล่ะ นะครับไม่มีรอยริ้วรอยอะไรสักอย่างเลยนะครับ ตัวนี้นะครับบอกราคาก่อนแล้วกันตัวนี้ มือหนึ่งอ่ะที่เปิดตัวอยู่นะครับขายอยู่น่าจะประมาณ 17,000 บาท หรือ 17,990 นี่แหละจำไม่ได้นะก็ 18,000 แล้วกันกลมๆนะครับ ตอนนี้มือสองเนี่ยตัวนี้ผมได้มาจริงๆอ่ะผมได้มาจาก Shopee นะ ส่วนใหญ่ผมจะซื้อใน Shopee นะครับพวกกล้องมือสองพวกอะไรพวกเนี้ย ตัวนี้ร้านค้าขายอยู่ที่ 12,490 ก็ตีกลมๆว่า 12,500 แล้วกัน นะครับ แต่บังเอิญด้วยความบังเอิญนะผมก็ไปเจอได้โค้ดของ Shopee วันที่ประมาณวันที่ 15 เมษายนเนาะ ได้โค้ดส่วนลดมา 2,000 ถ้าซื้อสินค้า 10,000 บาทขึ้นไป นะครับ ผมก็เลย ได้โอกาสเลยจัดเลยนะครับเพราะว่าผมก็ได้ส่วนลดอีก 2,000 เนาะ ก็จะเหลืออยู่ 10,490 บาท นะครับถือว่าได้ถูกมาก ก็เลย ตัดสินใจซื้อเลยเพราะว่าผมเล็ง ตัวนี้เอาไว้ กับอีกรุ่นหนึ่งนะก็คือ ZV-E10 นะครับผมจะขึ้นรูปให้ดูนะตัวนี้ที่ผม เล็งเอาไว้อยู่ตอนแรกนะกับรุ่นนี้แหละนะครับเพราะว่า ก็เลยมาชั่งใจว่า ตัว ZV-E10 เนี่ยมันเป็น กล้องที่สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้ แต่มันกลายเป็นว่าผมอะ คงไม่ได้ซื้อเลนส์แน่นอนยังไงผมก็ต้องใช้เลนส์ kit ในการถ่ายวิดีโอเพราะว่าผมอะอยากจะจบ ในกล้องตัวเดียวนะครับ แล้วในส่วนตัวผมเนี่ยมีกล้องที่เปลี่ยนเลนส์อยู่แล้วเนาะ พวก Nikon full frame ผมก็มีอยู่แล้วมีกล้องที่ถ่ายอยู่ตอนนี้ก็ Nikon ก็สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้เหมือนกันอยู่แล้ว นะครับก็เลย ตัดประเด็นนี้ออกไป นะครับแล้วก็กลับมาที่โจทย์ของเจ้าตัวนี้เพราะว่าหนึ่งอ่ะ โจทย์ผมอ่ะจะเอามาถ่ายวิดีโอเท่านั้นเป็นหลักเลย ดังนั้น ผมก็เลยคิดว่าตัวนี้น่าจะเหมาะกับผมเพราะ ZV-E10 นั้นก็ถ่ายวิดีโอก็ได้ภาพถ่ายก็ดีใช่ไหมแต่ปัญหาคือถ้าจะถ่ายภาพถ่าย เราจะต้องเสียเงินซ้ำซ้อนในการไปซื้อเลนส์ซึ่ง มันก็จะการถ้าเราไปถ่ายภาพเนี่ยปัญหา เลนส์งอกมีเยอะเลยคราวนี้นะฮะไหนจะเลนส์ถ่าย portrait ไหนเลนส์ถ่าย macro ไหนเลนส์ถ่ายมุมกว้างไหนจะเลนส์ถ่ายโอสารพัดเลยคราวนี้กลายเป็นว่าเราจะเป็นคนบ้าห่อฟางที่จะไปไหนต้องพกเลนส์เยอะอีก ก็เลยตัดสินใจงั้นไม่เอา นะครับ ก็เลยเพราะว่าผมอะ เบื่อแล้วที่จะมานั่งซื้อกล้องแล้วถือเลนส์ไปเยอะๆทุกวันนี้ผมก็มีแต่ไม่เคยพกเลยหนักครับไม่ไหวหนักมาก นะครับเลยทุกวันนี้ก็เลยพยายามหากล้องเล็กๆแล้วก็ จบในตัวมันเดียวทีเดียวเลยครับเอาแค่ตัวมันก็พอละ เบา นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญตัวนี้ประหยัดตังค์ที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันทำมาเพื่อการที่เราจะมาถ่ายวิดีโอสำหรับมือใหม่อย่างผมเป็นต้น นะครับถ้าเราไปดูรีวิวของ ช่างกล้องมืออาชีพหรือใครต่างๆที่ออกมาบ่นเรื่องกล้องตัวนี้นะครับ นั่นคือมุมมองของคนที่เขาถ่ายอาชีพเขาจะต้องใช้ไฟล์ประเภทไหนประเภทไหนเหมาะกับเขาเนาะซึ่งตัวนี้อย่างที่บอกมันเหมาะกับมือสมัครเล่นอย่างผมแล้วก็เจาะจงเฉพาะ โดยตรงเลยว่าผมต้องการความง่าย นะครับแล้วเอามาถ่ายวิดีโอเท่านั้น ภาพถ่ายภาพนิ่งก็พอถ่ายได้ แต่ว่าก็ไม่ได้เน้นอะไรมาก ดังนั้นโจทย์มันก็เลยตรงประเด็นกับผมนะครับผมโอเคนะครับเราจะได้ เวลาเราไปเลือกซื้อกล้องอ่ะควรจะเอาให้ตรงตัวมากที่สุดไม่งั้นแหละมันจะเปลืองเงินไปเรื่อย นะครับไม่งั้นถ้าเราไปซื้อกล้องเผื่อไว้พวกเราต้องการกล้องวิดีโอแต่เราซื้อกล้องเผื่อเอาไว้ถ่ายรูปด้วย มันไม่จบหรอกครับผมมันจะไม่มีจบเลยเพราะว่าเดี๋ยวตัวนี้ก็จะ ตกรุ่นไปแล้ว นะครับเรายังใช้ฟังก์ชันยังไม่ครบเลยตกรุ่นแล้ว แล้วก็อยากได้รุ่นใหม่อีกแล้วนะครับมันก็ไม่ต่างกับมือถือกล้องนะครับเปลี่ยนรุ่นกันไปเรื่อย ดังนั้นผมก็เลยคิดว่าสิ่งที่จะเหมาะสมที่สุดก็คือเราซื้อมาแล้วใช้งานให้คุ้มดีกว่า เอามาใช้แบบให้ถูกสเปคของเราจริงๆอ่ะ โอเคนะครับอันนี้ในมุมมองส่วนตัวของผมผมคิดว่าตัวนี้มันเหมาะกับคนที่ทำมือใหม่นะครับ Youtuber อยากทำ YouTube อยากถ่ายคลิปวิดีโอ หรืออยากพกพาไปเที่ยวตัวเดียวแล้วก็ราคาประหยัดอ่ะจบตรงนี้แน่นอนนะครับผม ประเด็นแรกนะครับ งานวิดีโอเขาทำมาเพื่องานวิดีโออยู่แล้วตัวนี้นะครับก็คือถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะเราความคิดผมนะ ถ่ายวิดีโอ 80% ถ่ายภาพได้เขาจะเอาฟังก์ชันมาแค่ 20% แค่นั้นแหละนะครับถ้าใครเน้นถ่ายวิดีโอเป็นหลักเลยตัวนี้เหมาะในราคาประหยัดมากนะครับ สิ่งที่ชอบที่สุดเลยนะครับก็คือ อันดับแรกเลยนะ มันเปิดอย่างนี้ได้ นะครับเดี๋ยวผมเอาหน้าเลนส์ออกนะ มันเปิด จอ flip ได้นะครับผม จะเซลฟี่จะอะไรก็ได้ง่ายสบายสบายถ่ายวงถ่าย vlog นะครับสบายเลยนะครับผม พอเราเปิดฝา เปิดจอหลังออกมาเนี่ยมันก็จะกล้องก็จะเปิดการทำงานทันทีเลยนะครับโดยไม่ต้องไปกดสวิตช์ปิดเปิดตัวนี้เลยนะครับอันนี้ความง่ายของมันเลยนะ เนี่ยสิ่งที่ผมชอบเลยนะครับแล้วสิ่งสำคัญตัวนี้กล้องตัวนี้ มันสามารถ touch screen ได้ เต็มรูปแบบเลย นะครับเมนูจากตรงไหนเราก็สามารถ touch screen ได้ทุกจุดเลยนะครับอันนี้คือกล้องสะดวกที่สุดในการถ่ายวิดีโอเลยรู้จักนะครับ ตัวนี้นะครับสิ่งสำคัญตัวนี้นะครับ มันเป็นเลนส์ที่ถ่ายแล้วหน้าเลนส์ไม่ยื่น โอ้โหอันนี้ถูกใจผมเลยรู้ฮะเพราะผมมีแต่เลนส์แบบเป็นบ้องๆทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่งั้นพกยากมากหนักนะครับอันเนี้ยง่ายถ้าจะถ่ายตัวเดียวเนี่ยสบายเลยครับหน้าเลนส์มันไม่ยืด นะครับมันมาเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นเลย fix ไปเลยนะครับดีมากเลยนะครับสำหรับงานถ่ายวิดีโออย่างที่ผมชอบเลยแล้วก็ตัวนี้นะครับ หน้าเลนส์เนี่ยกว้าง นะครับ 20 มิล นะครับระยะทางเลนส์20 มิล ก็คือเลนส์มุมกว้างมากสบายเลยครับถ่ายวิดีโอเหมาะมาก หรือใครจะถ่ายเซลฟี่ นะครับถ่าย vlog เนี่ยโอ้โหเข้ากันเลยครับตัวนี้ดีมากนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ แล้วก็ ตัวนี้รูรับแสง นะครับ 2.0 fix เลยนะครับ 2.0 เนี่ย นะครับ f 2.0 นี่คือละลายหลังได้ระดับหนึ่งเลยนะครับผมตัวนี้ดีมากเลยนะครับ แล้ว สิ่งสำคัญนะครับตัวนี้มีพอร์ต เชื่อมต่อมาครบเลยนะครับสำหรับคนที่ทำงานวิดีโอเลยครับผมมี สาย นะครับเสียบ ออกไปเชื่อมต่อ HDMI นะครับ ตัวนี้ HDMI ก็สามารถเชื่อมต่อไป live streaming ได้ นะก็คือ live Facebook live YouTube ไลฟ์ลงต่างๆได้นะครับด้วยผ่านสาย HDMI ตรงนี้ก็ได้นะครับผมผ่าน Capture Card ผ่าน Capture Card นะครับแล้วก็ถ้าไม่อยากเสียง่ายกว่านั้นก็คือสาย USB Type C มาด้วยตัวนี้แล้วก็สามารถที่จะเอา USB Type C เนี่ยเสียบเข้าแล้วก็มาเข้าคอมพิวเตอร์แล้วก็ไลฟ์สดได้เลยโหตัวนี้แบบ สะดวกมากนะครับ สาย USB เส้นเดียวเนี่ย Type C เส้นเดียวจบเลยครับไปทั้งภาพทั้งเสียงเลย นะครับเนี่ยไลฟ์สดได้เลยแล้วคุณภาพไฟล์มันดีมาก มันดีกว่ามือถือนะครับไลฟ์สด นะครับแล้วก็มีช่องเสียบ ไมโครโฟนแยกด้วยเห็นไหมครับเนี่ย มีช่องเสียบไมค์แยกด้วยโอ้โหสะดวกเลยนะครับ ถ้าไม่อยากใช้ไมค์แยกก็ง่ายเลยครับเพราะว่า ตัวมัน นะครับมีไมโครโฟนมา3แคปซูลเลยนะครับตัวนี้ มีไมโครโฟนมาทั้ง3ตัวโอ้โหตัวนี้ยอดเลยครับผมในงบประหยัดราคาประหยัด และเหมาะกับคนมือใหม่อย่างผมมากนี่ครับที่สิ่งที่ผมต้องการ นะครับแล้วสำคัญตัวนี้สามารถที่จะถ่าย เป็น TikTok ได้ เนี่ยแนวตั้งถ่ายแนวตั้งแบบนี้ได้ครับถ่าย TikTok นี่ฮะมันก็จะเป็นภาพแนวตั้งแล้วลง TikTok ได้เลยโอ้โหสะดวกมากครับตัวนี้ นะครับ ส่วน เมนู อื่นๆก็มีเยอะเดี๋ยวผมขอแต่ว่าไม่ได้คงจะ กดให้ดูหมดไม่ได้เนาะเพราะว่าผมอาจจะไม่ได้ บอกละเอียดหมดนะครับเพราะว่ามันเขามีการทำคลิป ไว้เยอะแล้วนะครับผม คนที่เป็นสาวๆนี่ผมว่าตัวนี้เหมาะมากในการไลฟ์เลยนะ อยากให้หน้าเนียนหน้าสวยก็สามารถปรับ ในตัวหมวดของมันได้แล้วก็เมนูนี้ทัชสกรีนได้ทุกจุดเลยเป็นภาษาไทย นะครับผมง่ายสะดวกสบาย นะครับตัวนี้เหมาะมากนะครับ ตัวนี้สามารถถ่าย 4K วิดีโอ 4K ได้ด้วยนะครับใส่ 4K ได้ 30p เลยทีเดียวนะครับ กล้องตัวนี้ ก็ยังทำโหมดถ่ายภาพมาให้เราอยู่นะครับเพียงแต่อาจจะไม่ได้มาเต็มรูปแบบเท่านั้นเอง ซึ่งมันก็เพียงพอสำหรับมือใหม่อย่างผมอยู่แล้วนะครับเพราะว่าในส่วนตัวผมเนี่ยผมใช้กล้อง full frame ของ Nikon ตัวใหญ่ตัวพวกนี้ ผมก็ไม่เคยเข้าไปใช้โหมดที่มันมีมาให้เลยนะครับเยอะมันเยอะเกินไปสำหรับมือใหม่ เช่นพวกรอ ถ่ายไฟล์รอหรืออะไรผมไม่เอาเลยนะครับ มันเสียเวลามากสำหรับมือใหม่อย่างเรามันไม่ได้ใช้แน่นอนเพราะว่าเราต้องการถ่ายแล้วจบ เร็วก็คือจบหลังกล้อง นะครับหรือเอามาแต่ง ดูปรับความสว่างนิดหน่อย แล้วก็ลงโซเชียลแล้วนะครับดังนั้นซื้อตัวใหญ่มามันก็ไม่มีประโยชน์สำหรับเรา นะครับ ดังนั้นผมก็เลยคิดว่าตัวนี้มันก็ไม่ได้จำเป็นในการเอามาถ่ายอะไรมากมายเขาก็จะมี ไฟล์ภาพ JPEG มาให้เราแค่นั้นซึ่งมันเพียงพอสำหรับผมแล้วไง ก็ถ่าย กันเล่นๆหรือจะถ่ายสิ่งของถ่ายอะไรก็ได้เล็กๆถ่ายสิ่งของเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยแล้วก็ไปดึงแสงขึ้นมาเล็กน้อยจบครับ แล้วมันก็มีโหมดสีให้เราด้วยเยอะด้วยนะครับวิดหรืออะไรก็มีมา สีสันสวยงามให้เราก็ง่ายไปใหญ่เลยเดี๋ยวจบหลังกล้องได้เร็ว นะครับแล้วสามารถ เชื่อมต่อ นะครับบลูทูธ Wi-Fi ส่งภาพผ่านเข้าไปในโลกโซเชียลผ่านมือถือได้เร็วมีทุกอย่างมาครบเลยในการเชื่อมต่อต่างๆคือมันทำมาเพื่อ คนที่มือใหม่ๆอ่ะแล้วก็ต้องการที่จะมาเริ่มต้นถ่ายวิดีโอ นะครับเดี๋ยวตัวนี้ถ่ายวิดีโอได้นาน เป็นชั่วโมงเลยครับผมอันนี้สบายเลยครับเนี่ยนะครับกล้องตัวอื่นๆที่ผมใช้อยู่หรือตัวที่ผมใช้ประจำพวกนี้จะแค่20นาทีก็ตัดแล้วนะครับผมแต่ตัวเนี้ยแบตถ่ายจนแบตหมดอ่ะเอาง่ายถึงตัดนะครับแต่ข้อเสียนิดเดียวแบตมันก้อนเล็กไปหน่อย มันจะถ่ายแป๊บเดียวหมดก็คือประมาณน่าจะ ชั่วโมงอ่ะชั่วโมงนิดๆเนี่ยที่เขาเคยถ่ายกันนะ ก็โอเคก็รับได้อยู่นะครับผม แต่อย่างน้อยมันก็มีพอร์ตให้เรา ไว้เสียบสาย USB ในขณะถ่ายได้ด้วยนะครับก็พอได้อยู่นะครับแต่ให้ดีผมก็สั่ง ไปแล้วล่ะครับสั่งแบตเพิ่มไปแล้วแหละยังไงเอาแบตเพิ่มดีกว่าสะดวกกว่านะครับผม ก็ ฟังก์ชัน ถ่ายภาพก็ประมาณนี้ แล้วตัวนี้นะครับสิ่งสำคัญเลยสามารถถ่าย นะครับ 4K ได้ใช่ไหมฮะ 30p แล้วก็สาย Full HD ได้ นะครับ สามารถที่จะทำ slow motion ได้สูงสุด 100p เลยโอ้โหตัวนี้สาย slow ได้ใช้ได้เลยนะครับ slow สูงด้วย มาทำให้เป็นภาพช้าได้มากๆนะครับตัวนี้มีครบนะครับ Full HD ก็ได้5 60 50 60 นะครับแล้วก็ slow motion ก็ได้ 100p โอ้โหพอแล้วครับแค่นี้ก็เพียงพอสำหรับมือใหม่แล้วนะครับผมนานๆได้ถ่าย slow motion ไม่ได้ใช้บ่อยแต่ว่า มีมาให้โอเคเลยอันนี้พอใจมากตัวนี้นะครับผมก็จะมีการสั่น แบบดิจิตอลมาให้เราอยู่แล้วนะครับแต่ก็อาจจะไม่ได้ ดีมากมายอะไรแต่ ก็พอช่วยได้ ระดับหนึ่งเนาะแต่มันจะทำให้ crop ภาพไปนิดหนึ่งนะครับผม ก็เลือกใช้เอาแล้วกันอันนี้นะครับก็อาจจะเป็นข้อติเนาะในการสั่นอาจจะยังไม่ดีพอนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าฟังก์ชันอื่นก็ ยังใช้ได้อยู่นะครับผม แล้วสิ่งสำคัญตัวนี้ที่ผมต้องการมันเลยจริงๆก็คือว่า มันมีโหมด นะครับ Product Showcase นะครับก็คือวัตถุไหนที่อยู่ ยื่นมาใกล้หน้าจอใกล้เลนส์มันก็จะโฟกัสทันทีเลย อันนี้โฟกัสดีมากข้อดีของ Sony เลยนะครับผม ตัวนี้ที่ต้องการมากนะหรือรุ่นของรุ่นอื่นก็ดีนะครับ Sony นี่ข้อดีของโหมดโฟกัสเขาขึ้นชื่อเลยนะครับผมเลนส์กับ การโฟกัสไวของเขานี่ยอมรับเลยนะครับ ครับผมจะให้เทียบรุ่น2ตัวนี้โอ้โหไซส์แบบเท่ากันเลยนะครับ เนี่ยนะครับตัวเล็กกระทัดรัด น้ำหนักเบา นะมันตัวนี้กับตัวนี้ ตัวนี้หนักกว่านะครับผมตัวนี้หนักกว่าเยอะเลยล่ะ มีน้ำหนักเพราะว่าอันนี้มันเหมือนจะ วัสดุที่ทำมันจะเป็นแนว พลาสติก นะครับเหมือนพลาสติกมากขึ้น นะครับแต่ก็โอเคอยู่สวยงามนะครับผมแต่ตัวนี้ไม่ใช่นะครับตัวนี้ทำจากวัสดุไม่ใช่พลาสติกนะครับ อันนี้มีน้ำหนักเลยอันนี้หนักเลยครับหนักมาก อันนี้เบาหวิวเลย ต่างกันเลยครับผม ก็ ผมก็จะมีกล้องใช้อยู่ หลักๆประมาณนี้นะครับมี GoPro ตัวหนึ่งที่ถ่ายอยู่นี้นะครับผมแล้วก็จะมีกล้อง Full Frame นะครับ สิ่งที่จะใช้ติดตัวประจำก็คือจะเป็น สองตัวนี้แน่นอนในการถ่าย นะครับเพราะว่า ตัวนี้นะครับผมก็จะเน้นถ่ายวิดีโอตัวนี้ ก็จะมาช่วยถ่ายวิดีโอช่วยสั้นๆ แล้วก็จะถ่ายภาพเป็นหลักตัวนี้เป็นเลนส์ได้ไงฮะก็จะผมมีเลนส์ Canon อยู่แล้วนะครับดังนั้นผมก็เลยเลือกที่จะซื้อตัวนี้มาในราคาประหยัดเอาไว้เน้นถ่ายวิดีโออย่างเดียวเลย แต่การงานวิดีโอที่เราถ่ายอ่ะมันก็ต้องใช้2ตัวอย่างต่ำอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าบางทีตัวนี้เราไปขึ้นขาตั้ง ถ่ายมุม top ไปแล้วอ่ะมันขี้เกียจเอาเข้าเอาออกอ่ะ ดังนั้นมันต้องมีอีกตัวหนึ่งช่วยอยู่ดีตัวนี้ก็ต้องมาถ่ายช่วย นะครับในนอกสถานที่ นะครับผมดังนั้นควรจะมีกล้อง2ตัวอย่างต่ำนะครับในการทำคลิปเนาะ ดังนั้นแล้วส่วนใครที่จะไปซื้อกล้องตัวเดียวแล้วเอาฟังก์ชันครบๆเลยอย่างเงี้ยมันก็จะมีปัญหาตรงนี้แหละครับหนึ่งอ่ะต้องไปซื้อเลนส์เพิ่มอีกเลนส์ก็แพงกว่ากล้องอีกนะครับผมบางตัว นะครับกลายเป็นว่าพกเลนส์ก็เยอะแล้วเวลาจะเอาไปถ่ายในห้องหรือนอกสถานที่ถอดเข้าถอดออกสลับไปสลับมาก็อาจจะลำบากนะครับอาจจะไม่สะดวก นะครับผมนี่จะหงุดหงิดมากดังนั้นผม จะไม่ชอบที่จะถ่ายตัวเดียวอ่ะเพราะบางทีเราเอาเข้าขึ้นเป็นมุม top อ่ะมุมสูงแล้วอ่ะเวลาจะเอาออกก็ยากมากนะครับผมจะเสียเวลาเราก็หมดอารมณ์ในการถ่ายแล้ว นะดังนั้นแนะนำว่าไม่ต้องซื้อ แพง ควรจะเอาเฉพาะทางจะดีกว่าที่เราจะใช้งานจริงๆอ่ะมันจะได้เกิดประโยชน์สูงสุดในการทำงานหรือการเอามาใช้งานจริงๆในการถ่าย นะครับไม่ต้องไปซื้อเผื่อครับ ว่าเช่นจะถ่ายวิดีโอด้วยจะเอาไปเผื่อถ่ายภาพด้วย อะไร ถ้ายังไม่ได้ใช้มันจริงๆอ่ะก็เอาให้มันตรงจุดสักอย่างหนึ่งดีกว่า ให้ใช้ให้คุ้ม เดี๋ยวเทคโนโลยีมันก็เปลี่ยนไปเราก็ซื้อใหม่ได้นะครับผม นะครับถ้าเราซื้อเผื่อแล้วไม่ได้ใช้มันก็ทำให้เราเสียเงินสูงโดยเปล่าประโยชน์นะครับอย่างนี้ลงทุน2ตัวนี้ก็ ถูกไม่แพง นะครับดีกว่าไปซื้อตัวเดียวเอาหลายหมื่นเลยแล้วก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่า นะครับผม ทดสอบนะครับ เสียงจากไมโครโฟนตัวกล้องนะครับผมที่มี3แคปซูล นะครับตอนนี้ผมอยู่ด้านหลังกล้องเนาะก็จะปกติในการถ่ายคนเดียวอยู่แล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะถ่ายแบบอยู่หลังกล้องเป็นหลักนะครับผมเสียงก็จะได้ประมาณนี้ นะครับ ตอนนี้ถ่ายในหมวด วิดีโอ 4K นะครับ frame rate 30 นะครับผมนี่คือภาพของ 4K และเสียงจาก ไมค์หัวกล้อง จากไมค์กล้องเป็นหลักเลยนะครับเพราะว่า เวลาถ่ายจริงก็จะเน้นถ่ายจากไมค์ตัวกล้องเป็นหลัก นะครับแล้วสาเหตุที่ซื้อ นะครับกล้องโซนี่ตัวนี้ก็คือ ไมค์3ตัวนี่แหละครับผมเป็นจุดขายของโซนี่ที่ทำให้ผม ตัดสินใจแล้วก็ ถ่ายวิดีโอ ได้ยาวนานเต็มที่ นะครับนี่คือสิ่งที่ ทำให้ผมต้องเลือกตัวนี้นะครับแล้วสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องของราคา นะครับ โอ้โหราคานี่ โดนใจมากเลยนะครับผม มือสองนะครับผมได้ราคามาถูกมากดังนั้น รุ่นนี้เป็นคนส่วนใหญ่จะ บ่นกันส่วนใหญ่ก็คือก็อย่างที่บอกหลายท่านก็อาจจะนะครับ ไปดูคลิปของ ช่างภาพอาชีพนะครับเขาก็จะมาติเรื่องที่เขา ต้องใช้เขาไม่คืออย่าลืมนะครับช่างภาพอาชีพเขาไม่ซื้อกล้องราคานี้แน่นอน นะครับดังนั้นเมื่อเราเป็นมือสมัครเล่นเราไปตามช่างภาพอาชีพเมื่อไหร่เราเจ็บครับผม เจ็บแล้วไม่จบด้วยเพราะว่าเราจะซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้ฟังก์ชันนั้น นะครับผมส่วนใหญ่เราก็จะมา auto กันซะส่วนใหญ่ซะเลย นะครับภาพลงภาพรอเกรดสีเราก็ไม่ได้ใช้แน่นอน ดังนั้นเราไปซื้อแพง นะครับแต่เราไม่ได้ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด นะครับผม ดังนั้นถ้าใครคิดจะ มาใช้ในการถ่ายวิดีโอถ่ายภาพนิ่งน้อยกว่าถ่ายวิดีโอ นะครับผมแนะนำเลยนะครับผมตัวนี้คุ้มค่ามากเพราะถ่ายวิดีโอไม่มีการตัดไม่มีการฮีทและตัดนะครับถ่ายจนจบเมม จบ หมดจนแบตเตอรี่เราหมดแล้วครับถึงจะตัดนะครับ จากการที่ มีการทดลองกันมาแล้วนะครับเป็นชั่วโมงแน่นอนครับผม ดีกว่าเราไปซื้อกล้องที่ถ่ายวิดีโอได้นิดหน่อย แต่เป็นเน้นถ่ายภาพนิ่งซะมากกว่าพอเราจะไปใช้งานวิดีโอใช้ไม่ได้นะครับผมก็อาจจะโดน เครื่องร้อนตัดภายใน10นาที20นาทีแค่นั้นเองก็จะหงุดหงิดมากนะครับ ดังนั้นผมว่าในนาทีนี้นะครับเน้นวิดีโอเป็นหลัก นะครับดีกว่าแล้วก็ภาพถ่ายเล็กน้อย แต่ถ้าใครจะจริงจังกับภาพถ่ายด้วย 50-50 นะครับก็ขยับไปรุ่นอื่นนะครับผม ZV-E10 เป็นทางเลือกที่ดีก็ไปซื้อเลนส์อีกสัก 2-3 ตัว ก็อีก 2-3 หมื่นนะ <laughs> มันก็จะคุ้มหรือเปล่าก็ไปคิดดูถ้าเป็นถ่ายมืออาชีพถ่ายภาพรับจ้างโอ้อันนั้นแน่นอนครับอันนั้นขยับไปเลยครับผมเพราะว่าอันนั้นได้เงินแน่นอนแล้วเนาะชัดเจนนะครับผมส่วนใครคิดว่าลองทำดูยังไม่ได้เงินแน่นอนนะผมว่าตัวนี้เป็นทางเลือกที่ดีมากเลยนะครับ นะครับผมนี่คือภาพถ่ายและเสียง จากกล้องตัวนี้นะครับ โอเคนะครับผมหลังจากที่ ลองเทสให้ดูแล้วนะครับผม ตัวนี้เป็นทางเลือกที่ดีมาก เสียง จากตัวกล้องโดยตอนที่ผมเทสผมไม่ได้ใส่ตัว นี้นะครับที่เขาแถมมาตัวบังลมเนี่ยนะครับผมไม่ได้ใส่ไว้นะครับ ก็ที่ทดลองไปนะคือจากตัวกล้องเพียวๆและลมเพียวๆตามนั้นเลยแต่ถ้าใส่ตัวนี้เข้าไปด้วยเขาเรียกอะไร Dead Cat เลยครับใส่ตัวนี้เข้าไปด้วยเนี่ยมันจะช่วยได้เยอะมากจะหล่อด้วยเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้ใส่ก็ใส่ตรงช่องนี้นะครับ เนี่ยช่องตัวนี้เลยเนี่ยมันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยโอ้ใครใส่ก็ต้องมาหวีผมให้มันทุกครั้งนะครับ จริงๆควรใส่นะมันจะช่วย ลดเสียงลมได้ดีมากแล้วก็เสียงลดได้ 100% ด้วยนะตัวนี้ดีมากเลยนะครับ แล้วถ้าเราใครไม่มีกล้อง ไมค์แยกเนาะ ทีนี้ส่วนที่จะต้องซื้อเพิ่มแล้วตอนนี้ผมกำลังสั่งไปก็คือฟิลเตอร์หน้าเลนส์นะครับ เพราะว่าอันนี้มันไม่สะดวก มันต้องมาเปิดมาปิดอย่างนี้ลำบากครับผมอันนี้จะต้องถอดเก็บไว้ แล้วผมสั่งฟิลเตอร์ไปแล้วนะครับเอามาใส่ป้องกันหน้าเลนส์นะ แล้วก็ต้องสั่งแบตเตอรี่เพิ่มนะครับสิ่งที่ต้องเสียตังค์เพิ่มก็คือประมาณเนี้ย นะครับแบตเตอรี่สักก้อนหนึ่งหรือ2ก้อนก็ได้ นะครับแล้วก็ฟิลเตอร์กันเลนส์จบครับผมถ้าใครอยากจะแต่งหล่อกว่านี้ก็ได้มันมีชุดแต่งเนาะมีกิ๊บใส่เพิ่ม กิ๊บจับด้านหน้าอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ฐานรองด้านล่างเนี้ย ผมเห็นแล้วหล่อดีเหมือนกันนะ แต่ว่าราคาก็ยังแพงอยู่เนาะ700กว่าบาท ของแบบไม่มีแบรนด์ด้วยนะ700กว่าบาทก็เลยเอาไว้ก่อนแล้วกันไปซื้อสิ่งที่จำเป็นก่อนก็คือแบตเตอรี่กับฟิลเตอร์ หรือถ้าวันหนึ่งอยากจะซื้อไมค์แยกก็ค่อยไมค์ไร้สายก็มาใส่เพิ่มได้ตัวนี้มีพอร์ตมาให้เราครบเลย นะครับผมถือว่า มันเหมาะสำหรับผมอย่างมากหรือใครที่ทำงานถ่ายวิดีโอหรือจะชอบถ่ายวิดีโอเป็นหลัก นะครับเน้นถ่ายภาพไม่เยอะมากไปเน้นถ่ายวิดีโอมากกว่าผมแนะนำตัวนี้ครับ เป็นการเริ่มต้นที่ดีในราคาประหยัดนะครับผมส่วนถ้าวันหนึ่งเราทำแล้วมีรายได้เยอะนะครับหรือใครรับงานจะขยับไปตัวที่สูงกว่านี้ก็ค่อยว่ากันทีหลังเพราะกล้องมันออกมาใหม่เรื่อยๆทุกปีอยู่แล้วนะครับผมดังนั้นเอา ตัวใดตัวหนึ่งให้เหมาะกับเราแล้วใช้มันให้เกิดประโยชน์สูงสุด จะคุ้มค่ากว่านะครับ โอเคนะครับหวังว่าพอจะเป็นประโยชน์ได้นะสำหรับท่านไหนที่กำลัง ตัดสินใจอยู่นะครับผม เดี๋ยวมีอะไรใหม่ยังไงค่อยมาเจอกันใหม่อีกครั้งแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ